จำได้ไหมครับ วาโทโนอะมะมะวาวา แล้วสตาร์ทมอไซค์
ไม่ใช่
เดี๋ยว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 คนละเรื่องคนละเรื่อง
นี่คนละอันนะฮะ
ขุนแผนยังแขวนน่ารักจะบอกให้ครับ
เอาละครับ
พี่โลไปไหนครับ
ผมถ้าเรื่องพวกนี้ผมจะไม่ยุ่งครับ ขยับมาตรงนี้ดีกว่าครับผม
โอเคครับครับคุณจะ
เสือเป็นโจรเสือเป็นโจรครับ
อ๋อเสือเอ๊ะอ๋อคุณเป็นฝั่งคนดี
ใช่ครับ
ผมเข้าใจผิดนะแล้วผมถามอันนี้เป็นคนดี
ครับเป็นครับใช่
ใส่ชุดขาวถือเป็นคนดี
อยู่ราชการ
อยู่ราชการ
ครับ
ได้จริง
อ่า
นะเอาไปใช้ได้จริงสมมติน้องจะเดินข้ามถนนอย่างเงี้ยรถกำลังจะชน
ครับ
ท่องคำนี้ไว้
เดี๋ยวจริง
พอท่องคำนี้ปุ๊บน้องรีบวิ่งหลบน้องต้องวิ่งด้วยนะถ้าไม่วิ่งอ่ะใช่เลย
ตัวนะสมมติไปสี่แยกแบบไฟกำลังจะเขียวเลยวินาศสันตุ
ผมลองทำแล้ว
ครับรถหยุดนิ่ง
ผมลองทำผมไม่เป็นไรเพราะว่าผมยืนอยู่บนฟุตบาทรถก็ผ่าน
อ่า
อ๋อ
เราทำอยู่บนฟุตบาทไงรถครึ่งถนน
นะ ครับ
ก็เผื่อเพื่อนที่ไปด้วยก็1669นะครับถ้าเกิด
ครับ
ของผมมีเยอะเลยครับ
ไป โอ้โห มาแนวขิงตลอดเวลา
ของผมมีมนต์ที่เอาไว้ฉุบชีวิต
โอ้โห
หมั่นไส้มันจริง
มีมนต์ที่อะไร
ว่าผมก็มีคดีกับหลายคนนะครับอย่างนี้ผมว่า
เหรอครับอ๋อ
แต่พระมเหส่วนเราก็ไม่ธรรมดาแค่ต้องวิ่งเยอะหน่อย
คือเราลิงลงไง
เราลิงลง
ครับ
มันเป็นหนังที่ค่อนข้างจะมีความกดดันดราม่าอาจจะมีน้ำตาไหลก็ได้ครับผม
ใช่ เรื่องมันพูดเรื่องยากใช่ไหมครับแบบเรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของอาคมที่แบบมันดูแบบ
ครับ ใช่ครับเกี่ยว
เครียด
ใช่ใช่ใช่
จริงเหรอครับ
ไม่จริงครับ
องค์เนี้ยศักดิ์สิทธิ์องค์ที่คุณอมในหนังเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงเพราะว่าตั้งแต่ภาคสามคุณอมทุกวัน
ใช่ฮะ
ครับ
แต่ว่าองค์เล็กลง
อ๋อทำไมครับ
ไม่รู้อมนานมั้งครับอมสองสามภาค
แล้วครับ คือ
เดี๋ยวนะมันเป็นโลหะไม่ใช่น้ำตาลไม่ใช่แป้ง
แต่อมทั้งเรื่องพี่โน่คิดดูดิผมอมแล้ววิ่งอ่ะ
ไม่ใช่เวลา คุณคิดดูเวลากระสุนมาคุณจะอมเปล่าๆไม่ได้มันแบบมันต้องใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ผมว่า ใช่มันต้อง balance อ่ะ
เอ
มันไม่ได้เอะอะแบบส่งจะอมนะ
ออมเปล่าๆแบบริมไม่ได้
เพราะว่าพระมเหสวน คมด้วยบางทีต้อง ถูกเหลี่ยม
อ๋อต้องถูกเหลี่ยมนะครับโอเค
ใช่ ไม่ใช่แค่ท่องอย่างเดียวต้องอมให้ถูกเหลี่ยม
นะครับ
มีกี่องค์ เอามาให้กี่องค์
ให้ใจองค์หนึ่ง
อ๋อ
ใจดีขนาดนี้
โอ้มาเยอะขนาดนี้องค์
ครับ
ที่เอามาตั้งเยอะ
เลี้ยงถูกแจกองค์เดียว
อ๋อใช่ผม
มีอย่างอื่นแจกอีกไง